ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพฤหัสหลังวันพุธรับเถ้า บทอ่านที่หนึ่ง เราก็พบว่า โมเสสกล่าวกับประชาชน ให้ตัดสินใจเด็ดขาด ว่าจะเลือกเอาชีวิต หรือความตาย และท่านก็บอกกับประชาชนว่าให้เลือกเอาชีวิตนะอย่าเลือกเอาความตาย เลือกเอาความดีไม่ใช่ความชั่ว และแนะนำทุกคนให้รักพระเจ้าและเดินตามทางของพระองค์ ให้ฟังพระสุรเสียงของพระองค์ และซื่อสัตย์ต่อพระองค์ อันนี้ก็เป็นคำเตือนที่ โมเสสได้พูดกับชาวยิวที่อยู่ในทะเลทรายนะครับ แล้วเราก็เห็นว่าการที่เขามีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย เขาก็สามารถที่จะทนอยู่ได้ตั้งหลายปีในทะเลทรายนะครับ ส่วนในพระวรสารนั้น เราเห็นพระเยซูเจ้าสั่งให้เราสละน้ำใจของตน ยกกางเขนขึ้นแบกทุกวันและเดินตามพระองค์ไป โดยทั่วไปแล้ว น้ำใจของตัวเองนี่นะเป็นสิ่งที่เราจะสละอันสุดท้ายจริงไหมครับ เพราะเราก็อยากเป็นตัวของตัว แต่เมื่อพระเยซูเจ้าบอกว่า เราสละน้ำใจของตนเองเนี่ยเพื่อจะได้สวมน้ำใจของพระเป็นเจ้า มันก็เราก็จะได้รับพระพรของพระองค์ จากนั้นยกไม้กางเขนขึ้นแบกทุกวันก็หมายความว่า ให้เราทำหน้าที่ที่เราจะต้องทำในเวลานี้ตามฐานะที่เราเป็นอยู่ ถ้าเป็นพ่อบ้านแม่เรือนก็แบบหนึ่งถ้าเป็นนักบวชก็มีแบบหนึ่งเป็นพระสงฆ์ก็มีแบบหนึ่งต่างคนต่างมีกันมากางเขน คือหน้าที่การงานที่พระองค์ ต้องการให้เรา ทำ ฉะนั้นการยกไม้กางเขนแบกทุกวันและเดินตามพระองค์ไปนั้นน่ะ ก็เป็นการ แสดงถึงความ มั่นใจว่าถ้าเดินตามพระองค์ไป พระองค์ก็จะรับเราในวันสุดท้ายของชีวิต ในวันเปโตรเขียนว่าพระคริสต์เจ้าทนทรมานเพื่อท่าน พระคริสต์เจ้าทรงรับทรมาน เพื่อท่าน และ ประทานแบบฉบับไว้ให้เราดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์ จดหมายของนักบุญเปโตรฉบับที่หนึ่งบทที่สองนี่นะครับ พระเยซูเจ้ายังตรัสอีกว่า คนที่เสียชีวิตเพื่อพระองค์ ก็จะรักษาชีวิตนั้นไว้ ดังนั้นเราจึงต้องเลือกในชีวิตของเราพี่น้องว่า เราจะอยู่เพื่อพระองค์หรืออยู่เพื่อตนเอง ขอพระเป็นเจ้าโปรดให้เรา ได้ มีความเชื่อมั่นในพระองค์ แล้วก็เดินตามพระองค์ทุกๆวันครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์